สวัสดีครับ วันนี้วันที่แปดเดือนแปด อ่าจะมารีวิว บรรยากาศทุ่งนายามแลง เออบ้านแฮอ่าของแฮแล้วเนาะเป็นการโลดรีวิวอ่าโอ้ยบ่ตายก็บ่เหลือ อ่าเป็นไง อ่าจับปลาจับปลา ฝนตกเมื่อคืน เห็ดน้ำท่วมทุ่งในทุ่งนา อ่ามองสุดสายตาเนี่ยโอ้ย น้ำขึ้นหลาย อ่าเราจะมาเกี่ยวกับ หวานแหหวานแห จะมีปลา ในคลองเนี่ย คลองอะไรปลา ได้ไหมได้ไหม หวานแหหวานแห ปลาศูนย์ทารา โอ้ จมลิบหายไปเลย มึงเอาดีๆนะ เฮ้ยถ้าไปขึ้นจากน้ำกูแย่นะเว้ยกูโทรหาบังดับเพลิงเลยเว้ย มึงได้ไหมมึงได้ไหมมึงได้ไหม
โอ้บ่ถึกบ่ถึก
อ้าว
เนี่ยทางนี้
ไม่ได้เลย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจอแต่ไม้เว้ย
เดี๋ยวแต่ไม้เหรอ อ้าว
เจอแต่ไม้เว้ย
เป็นไง อ้าว
โอ้ย
เรามึงเอาไม้ไปทิ้งเลยไปทำไม โอ้ย
มีฟ้ามีฟ้า
ไม่มีปลา
ประมาณแห้งประมาณเว้ย
ไม่มีปลา
เออ
มันเป็นคนหวานเนี่ย มันเป็นร่องน้ำไหลมาแต่ ไซมงคุณ จะไหลทอดยาวไปออกเสนาเซี่ยว เขตนี้ฝนตกหนักจะท่วมนะ ทาง ข้าวนี่กำลังโตเลย ขึ้นเร็ว โอ้ย
ไปกูชี้ยามตัวหุ่นทายก็เลยไปชี้
สรุปไม่ได้ปลาวันนี้เนาะ อ่าโบเป็นยังเป็นแหงกำลังใจ
เออทายตัวหุ่นเลยไปชี้ยาม
โอเคโอเค
ผมไปด่าอีกแล้วนะ
อ่าหวานอีกไหมหวานอีกไหม
ไปทายก่อน กูชี้ยามตัวพี่ว่า
เออ ภารกิจหนึ่งเสร็จไปภารกิจสองมา
โอ้ป่ะ
เอ่อยามตรงยามตรงอ่าอ้วยอ้วยอ้วย อ่าอย่างภาษาพื้นบ้านเราเรียกอย่างวะ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับ
โคฟานภาษาไทยเขา
ใส่ เอ่อด่างด่างเนาะใส่ด่างเกี่ยวกับปลา ไหนได้ไหมได้ไหมโอ้ย โอ้เยอะเยอะเยอะแยะเยอะแยะเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูดูกันให้ท่านผู้ชมเขาดูก่อน โอ้ได้อยู่เนาะ
โอ้ได้
โอ้น่าได้เนาะโอ้ปลาซิวปลาซ่อน ปลาอย่าง
บาเดน
ปลาเด่นปลาใด โอ้
บาเดนเหรอ
มีมีงูไหมมีงูไหม ไม่มีงูเนาะ เออได้อยู่ปลาขาวเด้อโอ้ ช่วงนี้ทำกินก้อยนี่แซ่บนะเดี๋ยวเดี๋ยวสู่ผลงานเดี๋ยวเอาถุงไทยถุงใส่ก่อนหาพลาสติกถุงกัน
ลังลงไปทาง ทางนะเว้ย
ปกติยามนี้นะ ฝนนี่ น่าจะอันปากขึ้นทั้งเทิงบ่ หันปากขึ้นเทิงได้บ่ หรือว่าจะเอาล่องตามน้ำบ่
โอ้ยเอ้ยมันไปไข่ปลาเฉยๆกัน
ได้
ปลาพวกเขา
ไม่ได้นะไม่ได้นะปลาเนี่ยเดี๋ยวลุยต่อลุยต่อ
ผมปลา
ทำนาข้าว อ่ะลุยต่อ ขอจบคลิปนี้เอาไว้ คลิปที่สอง สบายดีพบกันใหม่ในซอตหน้า